ตลาดผันผวนแบบนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนรู้สึกว่าอยากจะหาสินทรัพย์ทางการเงินที่มีแล้วรู้สึกปลอดภัยนะคะวันนี้ The Standard Wealth ค่ะอยากชวนมาทำความรู้จักกับประกันสะสมทรัพย์นะคะมีข้อดีหลายอย่างทีเดียวค่ะ1ก็คือเบี้ยประกันไม่หาย2ก็คือเราสามารถกำหนดระยะเวลาได้นะคะ3ก็คือได้รับเงินคืนทุกปี4ก็คือถ้าเสียชีวิตยังได้รับเงินก้อนและ5ก็คือได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะคะ คำถามคือประกันสะสมทรัพย์คืออะไรแล้วก็เหมาะกับใครนะคะประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งค่ะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการออมเงินในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะแล้วก็ต้องการเงินคืนทุกปีตามสัญญาด้วย สำหรับจุดเด่นของประกันสะสมทรัพย์นะคะอย่างแรกเลยคือความคุ้มครองชีวิตค่ะรวมถึงหลักประกันให้กับคนที่อยู่ข้างหลังด้วยเพราะว่าถ้าเราเสียชีวิตระหว่างส่งกรมธรรม์นะคะก็จะทำให้ผู้ที่อยู่ข้างหลังนั้นได้รับเงินก้อนไปด้วยค่ะส่วนที่2ค่ะก็คือใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาทตามเงื่อนไขของทางกรมสรรพากร3นะคะก็คือผู้เอาประกันภัยเนี่ยสามารถได้รับเงินคืนทุกๆปีเลยนะคะรวมถึงได้รับเงินก้อนเมื่อครบกำหนดอายุสัญญาด้วยค่ะและสุดท้ายนะคะระยะเวลาในการชำระเบี้ยประกันภัยเนี่ยก็มีหลายรูปแบบสามารถกำหนดได้ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะว่าอยากจะชำระในรูปแบบไหนค่ะ วันนี้นะคะอยากพามาทำความรู้จักกับประกันสะสมทรัพย์ที่ชื่อว่าประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save 10/5 สำหรับความพิเศษของ Easy E-Save 10/5 อย่างแรกนะคะคือการจ่ายเบี้ยประกันสั้นเพียงแค่ 5 ปีแต่ว่าได้รับความคุ้มครองยาวถึง 10 ปีค่ะ2คือสามารถเลือกจ่ายเบี้ยประกันต่อปีได้ตามใจเลยนะคะตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 400,000 บาท 3 ก็คือได้รับเงินคืนทุกปีค่ะอย่างสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 ถึง 5 เนี่ยจะได้รับเงินคืน 4% ของทุนประกันส่วนสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 6 ถึง 9 ก็จะได้รับเงินคืน 5% ของทุนประกันค่ะ และถ้าครบสัญญานะคะก็จะได้รับเงินก้อนค่ะซึ่งสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 10 จะได้รับเงินคืน 350% ของทุนประกัน นอกจากนี้นะคะยังคุ้มครองชีวิตตลอดอายุสัญญาด้วยนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเสียชีวิตจะได้รับ 100% ของทุนประกันหรือค่าเบี้ยที่ชำระมาแล้วทั้งหมดหรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ค่ะขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเงินใดมากกว่าก็จะได้รับเงินก้อนนั้นไปค่ะและอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะที่หลายคนเนี่ยซื้อประกันกันก็คือสิทธิลดหย่อนทางภาษีค่ะที่นำเบี้ยประกันไปลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาทตามเงื่อนไขของทางกรมสรรพากร ฟังในหลักการแล้วอาจจะไม่เห็นภาพนะคะลองมาดูตัวอย่างกันจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะสมมติว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะอายุ 35 ปีค่ะแล้วก็ซื้อประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save 10/5 ด้วยเบี้ยประกัน 40,000 บาทต่อปีนะคะช่วง 5 ปีแรกเนี่ยก็จะได้รับเงินคืน 4% ของทุนประกันค่ะอยู่ที่ 9,041 บาท แล้วก็จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มขึ้นทุกปีกรมธรรม์นะคะ ก่อนที่จะได้รับเงินคืนเพิ่มขึ้นเป็น 5% ของทุนประกันในปีที่ 6 ถึงปีที่ 9 ค่ะ และเมื่อครบสัญญานะคะ ผู้ที่ถือกรมธรรม์เนี่ยก็จะได้รับเงินก้อนนะคะ 230,262 บาท หรือว่าคิดเป็น 115% ของทุนประกัน สำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประกันสะสมทรัพย์น่าจะตอบโจทย์สำหรับการวางแผนการเงินของตัวเองนะคะ ก็สามารถลองไปหาเลือกประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save 10/5 มาไว้ได้นะคะ ซื้อง่ายค่ะผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบกลางปีนะคะ ที่จะได้ประโยชน์คุ้มค่าถึง 2 ต่อด้วยกันค่ะ ตอนแรกเลยนะคะก็คือ Shopee e-voucher มูลค่าสูงสุด 8,000 บาท ต่อที่ 2 ค่ะก็คือทองคำหนักสูงสุด 1 บาทนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณเนี่ยซื้อเบี้ยประกัน 50,000 บาท ลูกค้าก็จะได้ทั้ง Shopee e-voucher 1,000 บาท แล้วก็ได้รับทองคำหนัก 1 สลึงด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่กรอกโค้ดที่ชื่อว่า Wow Easy แล้วก็กดยืนยันในหน้าชำระเงินนะคะ ซึ่งโค้ดนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2566 นี้รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเดี๋ยวไปรอโปรโมชั่นในช่วงปลายปี กระซิบตรงนี้เลยว่าปลายปีโปรโมชั่นอาจไม่ดีเท่านี้ค่ะ